sebderm แท้เนี่ยความจริงเนี่ยนะครับ จะเกิดกับคนนะครับที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอน อย่างเช่นถ้าเราไปเที่ยวอเมริกาเนี่ยมีโอกาสเจอพวก homeless ที่ไม่มีที่พักแล้วก็พวก ขอทานคนที่ กินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรพวกต่างๆเนี่ย ความเป็นอยู่ไม่ดีสองก็คือ sebderm เนี่ยตำแหน่งที่เป็นเนี่ยมันจะเป็นตามแนวนะตามแนวผม แนวร่องจมูกคิ้วนะครับบางครั้งถ้าปล่อยหนวดปล่อยเคราก็จะเป็นแถวนี้นะ ถ้าหันหลังปุ๊บก็จะมีที่รอบหูบางทีอยู่ในหูนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีขนเยอะหน่อยก็อาจจะมีที่หน้าอก นี่คือตำแหน่งของที่เป็น sebderm แล้วก็เป็นในจำนวนของคนที่เป็น homeless ทำไมถึงยังเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า ในตำแหน่งบริเวณที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมีต่อมไขมันอยู่บางคน sebderm เนี่ยมีที่ตาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงบริเวณเหล่านี้มีต่อมไขมันอยู่เวลาไม่ได้หลับได้นอนเนี่ยน้ำมันมันจะออก เวลามันออกในน้ำมันเหล่านี้ <coughs> มันก็จะเป็นอาหารของเชื้อยีสต์ เชื้อยีสต์แล้วก็เชื้อแบคทีเรียมันก็เลยทำให้เกิดเป็น seborrheic dermatitis มันจริงๆคำว่า seborrhea เนี่ย seborrheic เนี่ยมันเป็นภาษาละตินที่ทางการแพทย์เขาหมายถึงตำแหน่งที่มีต่อมน้ำมันเยอะนะครับต่อมน้ำมันชนิดที่อยู่ตรง ตะเข็บเคลือบตะเข็บหรือแนวของตรงที่มีขนเยอะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วการรักษา sebderm เนี่ยก็คือเราต้องไปลด การหลั่งของน้ำมันนะครับอาจจะลดด้วยการ ธรรมชาติก็คือหาที่อยู่ที่อาศัยให้คนเขาได้หลับได้นอนดีขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดคนที่มีบ้านแต่ไม่ยอมกลับบ้านก็ไล่ๆกลับบ้านแล้วให้นอนหลับพักผ่อนให้มากอย่ากินเหล้าอย่าเที่ยวเตร่ดึกดื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับสองก็คือในการลดต่อมน้ำมันก็คือให้ยาที่ไปลดต่อมน้ำมัน ส่วนเรื่องยีสต์ก็ให้ยาฆ่ายีสต์นะครับไม่เกิน 1-2 สัปดาห์ก็หายนะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นโรคเรื้อรังแต่ถ้ากลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมก็ จะมีโอกาสเป็น sebderm เรื้อรังอีกเพราะฉะนั้น seborrheic dermatitis เนี่ยสมัยผมเรียนอเมริกาเนี่ยเราจะเจอเฉพาะคนที่ ต้องมา on food stamp อะไรอย่างเงี้ยครับ sebderm เทียมเนี่ยน่าตกใจมากนะครับ มีหมอที่ไม่เข้าใจคำว่า sebderm จริงๆก็ไปเอาคำว่า sebderm เนี่ยมาใช้ในโรคผิวหนังในเมืองไทย ทีมงานของเราภาพขึ้นมาให้ดูนะครับ ซึ่งในอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเราไป search คำว่า sebderm เป็นภาษาไทยเนี่ย ส่วนใหญ่เป็น sebderm เทียมทั้งหมดเรารู้ได้ว่าเป็น sebderm เทียมข้อหนึ่งก็คือมันเกิดในคนที่ดูแลหน้ามากนะครับไม่ใช่คนที่ไม่มีเงินมีทอง homeless แล้วเราตำแหน่งที่เป็นก็แปลกๆเช่นว่าเป็นที่แก้มทั้งหมดนะฮะเป็นที่จมูกเป็นที่พื้นผิวที่มันไม่ได้เป็นที่ตะเข็บเหมือนกับที่เราว่า แล้วก็หลังหูก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาการของ sebderm เทียมเนี่ยความจริงแล้วมันคือการใช้สเตียรอยด์กับอะไรก็แล้วแต่บนผิวหน้าเนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดการติดสเตียรอยด์แล้วผิวมันก็อ่อนแอ อันนี้เราจะไปพูดว่าติดสเตียรอยด์มันก็กระไรอยู่เพราะมันบอกถึงความ ไม่ชอบมาพากลหรือความอ่อนด้อยในการรักษา เพราะฉะนั้นก็เลยไปตั้งชื่อกันว่า sebderm sebderm แต่ความจริงพวกเหล่านี้เป็น sebderm เทียมทั้งหมด คราวนี้ เมื่อย้อนกลับไปว่า sebderm แท้เนี่ยจะมี sebderm เทียมผสมด้วยไหม ก็เป็นไปได้ฮะถ้าเกิดการรักษา sebderm แท้เมื่อสักครู่ที่เราพูดในคำถามที่หนึ่งเนี่ยถ้ามัวแต่ไปรักษาด้วยสเตียรอยด์เนี่ย sebderm แท้ถ้ารักษาไม่ถูกต้องจะกลายเป็น sebderm เทียมผสมกับ sebderm แท้ไปด้วยกันครับ การรักษา sebderm เทียมแบ่งเป็น2กรณีคือกรณีถ้ามี sebderm แท้เป็นต้นเรื่องนะครับ ก็หมายความว่าเราต้องรักษาแบบ sebderm แท้ไปด้วยคือให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับแล้วก็ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อะไรต่างๆเนี่ยกลับบ้านเร็วเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแต่ส่วน sebderm เทียมเนี่ยที่จะรักษาก็คือการรักษาการติดสเตียรอยด์ที่บนใบหน้าก็คือต้องหยุดการใช้สเตียรอยด์นะครับแล้วก็ปล่อยให้ ผิวเนี่ยฟื้นฟู ความสมบูรณ์กลับมาซึ่งจะยากมากใน2อาทิตย์แรกเพราะใน2สัปดาห์แรกมันเหมือนกับคล้ายๆคนที่มีแผลแล้วเราต้องทำแผลเนี่ย แผลมันจะไวต่อความรู้สึกมากใครมีแผลน้ำร้อนลวกแผลเกิดจากการวิ่งหกล้มหรือมอเตอร์ไซค์ล้มอะไรเงี้ยจะสังเกตนะครับว่าในอาทิตย์2อาทิตย์แรกตอนแผลมันซ่อมตัวเองเนี่ยมันจะปวดแสบมากเพราะฉะนั้นในคนไข้ที่เป็น sebderm เทียมถ้าหยุดสเตียรอยด์แล้วมันจะรักษาให้ถูกวิธีเนี่ยใน2สัปดาห์แรกเนี่ยจะเห่อจะตึงจะแห้งจนทนไม่ไหวนะครับก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของหมอที่เข้าใจนะครับแล้วก็อาจจะต้องรับประทานยาแล้วก็ใช้แสงเลเซอร์จำพวก V-beam อะไรต่างๆเนี่ย แต่โชคดีครับเวลาเราทนเนี่ยหลังจาก2อาทิตย์แรกแล้วอย่างมากก็ไม่เกิน2เดือนก็จะหายนะครับเพราะว่าผิวทั้งชั้นกว่าจะซ่อมเสร็จมันใช้เวลาถึง6สัปดาห์ขึ้นไปครับ